สวัสดีครับทุกคน เมื่อเทพนิกะตื่นขึ้น พลังที่สร้างมากับมืออย่างเกียร์ 4จะกลายเป็นแค่อดีตจริงหรือ หรือนี่คือ2จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่จะพามังกี้ดีลูฟี่ไปสู่บัลลังก์ราชาโจรสลัด และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ เอาล่ะครับทุกคน พูดถึงการเดินทางของลูฟี่แล้วเนี่ย มันก็คือการเดินทางแห่งวิวัฒนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมครับ และหนึ่งในจุดเปลี่ยนที่พาเขาก้าวข้ามขีดจำกัดครั้งแล้วครั้งเล่าก็คือ การพัฒนาเกียร์ในแต่ละขั้น ซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่การเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันสะท้อนถึงความเข้าใจในพลังของตัวเองที่มากขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดเป็นประเด็นถกเถียงสุดมันในกลุ่มแฟนคลับว่า ระหว่างสุดยอดพลังที่สร้างเองอย่างเกียร์ 4 กับพลังแห่งโชคชะตาที่ปลดปล่อยออกมาอย่างเกียร์ 5 แบบไหนกันแน่ที่เจ๋งกว่ากัน ในคลิปนี้เราจะไม่ได้มาเถียงกันแค่ว่าใครเจ๋งกว่าใครแบบผิวเผิน แต่เราจะมาดำดิ่งลงไปในรายละเอียดแบบลึกที่สุด วิเคราะห์กันให้เห็นภาพชัดๆไปเลยว่า เกียร์ 4 ที่เปรียบเสมือนจุดสูงสุดของพลังที่ลูฟี่คำนวณ และสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง กับเกียร์ 5 ที่เป็นการปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงออกมาอย่างโกลาหล มันแตกต่างกันยังไง และการมีอยู่ของพลังทั้งสองรูปแบบนี้มันบอกอะไรเรา เกี่ยวกับเส้นทางสู่การเป็นราชาโจรสลัดของชายคนนี้กันแน่ เรามาผ่าลึกถึงหัวใจของเกียร์ 4 กันก่อนเลยครับ นี่ไม่ใช่แค่การแปลงร่างธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือสุดยอดวิศวกรรมร่างกายที่ลูฟี่คิดค้นขึ้นเอง เป็นบทพิสูจน์ถึงขีดสุดของความคิดสร้างสรรค์และการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง มันคือเพดานที่สูงที่สุดที่ลูฟี่จะไปถึงได้ ด้วยการรีดเค้นพลังจากผลปีศาจและฮาคิที่เขามีอยู่ในตอนนั้น หัวใจหลักของเกียร์ 4 คือเทคนิคที่ซับซ้อนสุดๆครับ มันคือการหลอมรวมเอาหลักการจากเกียร์รุ่นพี่อย่างเกียร์ 3 มาต่อยอด ลูฟี่เริ่มต้นด้วยการอัดลมเข้าไปในกล้ามเนื้อของเขาโดยตรง ไม่ใช่แค่กระดูกเหมือนเมื่อก่อน แล้วใช้ฮาคิเกราะขั้นสุดยอด เคลือบและบีบอัดร่างกายยางยืดของตัวเอง จนแขนขาของเขากลายสภาพเป็นเหมือนสปริงเหล็กกล้า ที่อัดแน่นไปด้วยพลังมหาศาลพร้อมจะดีดออกไปทุกเมื่อ จะบอกว่าเกียร์ 4 มีฮาคิเป็นลมหายใจก็ไม่ผิดเลยครับ ลวดลายสีดำทะมึนที่เราเห็นกันทั่วร่างนั่นแหละ คือภาพสะท้อนของการใช้ฮาคิเกราะอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เพื่อคงสภาพและพลังเอาไว้ ซึ่งมันแตกต่างจากการใช้ฮาคิเป็นพักๆของคนอื่นโดยสิ้นเชิง และนี่แหละครับคือที่มาของพลังอันเหลือเชื่อ และในขณะเดียวกันก็เป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของมันด้วย เกียร์ 4 คือผลผลิตจากการฝึกฝนอย่างเข้มข้นตลอด 2 ปีเต็ม ภายใต้การดูแลของราชานรกซิลเวอร์เรลี่ มันจึงเป็นการเพิ่มพลังที่ได้มาด้วยเลือดและเหงื่ออย่างแท้จริง การเปิดตัวครั้งแรกในศึกตัดสินกับโดฟลามิงโก จึงเป็นอะไรที่โคตรจะตราตรึงใจ เพราะมันคือผลลัพธ์ที่จับต้องได้จากการฝึกฝนของเขา เป็นไพ่ตายที่เก็บงำไว้เพื่อฟาดฟันกับเหล่าอสูรร้ายแห่งโลกใหม่โดยเฉพาะ ทีนี้เรามาดูคลังแสงเฉพาะทางของเกียร์ 4 กันบ้าง เริ่มกันที่พี่ใหญ่ของบ้าน บาวแมนจอมพลัง นี่คือร่างพื้นฐานที่สมดุลที่สุดของเกียร์ 4 ครับ ด้วยขนาดที่ใหญ่โตและการเด้งดึงตลอดเวลาทำให้มันมีพลังทำลายล้างมหาศาลชนิดที่ว่าภูเขาต้องสั่นสะเทือน แถมยังทนทานสุดๆ จนการโจมตีส่วนใหญ่แทบจะเด้งกลับไปหมด แต่ข้อเสียคือ การเคลื่อนไหวที่ไม่หยุดนิ่งอาจทำให้เล็งเป้าได้ยาก และถ้าเจอฮาคิที่แกร่งกว่าก็โดนเจาะเกราะได้เหมือนกัน ต่อมาคือ แทงแมนปราการเหล็กเคลื่อนที่ ร่างนี้เป็นเวอร์ชั่นเฉพาะกิจที่ลูฟี่ด้นสดขึ้นมาตอนสู้กับแครกเกอร์ หลังจากที่ยัดขนมปังกรอบเข้าไปเต็มท้อง มันคือการสละความเร็วทั้งหมด เพื่อแลกกับพลังป้องกันที่แทบจะไร้เทียมทานและพลังสวนกลับที่รุนแรงสุดขั้ว แม้จะโชว์ให้เห็นถึงไหวพริบในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของ Luffy แต่มันก็ไม่ใช่ร่างสำหรับการต่อสู้ทั่วไปครับ และสุดท้ายที่หลายคนชื่นชอบในความเท่และโฉบเฉี่ยว สเนคแมนอสรพิษแห่งความเร็ว ร่างนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อจัดการกับคาตาคุริโดยเฉพาะ ศัตรูที่มองเห็นอนาคตได้ทำให้ต้องการความเร็วที่เหนือกว่า และทิศทางการโจมตีที่คาดเดาไม่ได้ สเนคแมนจะเพรียวกว่าทำให้เคลื่อนไหวได้ไหลลื่น และมันเสริมท่าไพทอนของ Luffy ให้ปล่อยหมัดที่เลื้อยแหวกอากาศเปลี่ยนทิศทางได้กลางคันอย่างกับงูพิษมีชีวิต แต่จุดอ่อนสำคัญก็คือ พลังป้องกันที่ลดลงไปเยอะเมื่อเทียบกับบาวแมน แน่นอนว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ย่อมมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย ข้อเสียเปรียบที่ใหญ่ที่สุดของเกียร์ 4 คือ การเผาผลาญฮาคิในระดับมหาศาลครับ การต้องเลี้ยงฮาคิเกราะไว้ทั่วร่างตลอดเวลา มันสิ้นเปลืองพลังงานสุดๆ พอหมดเวลาปุ๊บ Luffy จะเข้าสู่สภาพหมดแรงทันที แถมยังใช้ฮาคิไม่ได้ไปอีก 10 นาทีเต็มๆ ซึ่งในศึกที่เดิมพันด้วยชีวิตแล้วเนี่ย มันคือช่องว่างแห่งความตายเลยทีเดียว แต่เมื่อเวลาผ่านไป Luffy ก็แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญที่มากขึ้นครับ จากที่ตอนแรกเหมือนจะติดแงกอยู่ในร่างนั้นจนกว่าจะหมดเวลา ต่อมาเขาก็สามารถเปิดปิดการใช้งานได้ตามใจชอบ ช่วยให้ประหยัดพลังงานและหลีกเลี่ยงโทษแบน 10 นาทีได้ เหมือนที่เราเห็นในภาควาโนะก่อนจะบุกโอนิงะชิมะ ซึ่งมันก็เหมือนกับที่เขาเคยเอาชนะข้อเสียของเกียร์ 2 และ 3 ได้ในอดีตนั่นเอง และแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สั่นสะเทือนวงการวันพีซ การมาถึงของเกียร์ 5 ที่ไม่ได้เป็นแค่การอัปเกรดพลัง แต่มันคือการเปิดโปงความจริง ที่อาจารย์โอดะซ่อนไว้มานานนับทศวรรษ มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ ที่ยกระดับ Luffy จากผู้แสวงหาพลัง ไปสู่การเป็นศูนย์รวมของพลังในตัวเอง การเปิดเผยที่ว่าผลโกมุโกมุที่เรารู้จักกันมาตลอด แท้จริงแล้วคือผลปีศาจสายโซออนในตำนาน ผลฮิโตะฮิโตะโมเดลนิกะ หรือเทพนิกะนั้นทำเอาช็อกกันทั้งโลก ผลปีศาจที่รัฐบาลโลกตามล่ามาตลอด 800 ปี ได้ตื่นขึ้นจากสภาวะใกล้ตายของ Luffy ในการต่อสู้กับไคโด พร้อมกับเสียงกลองแห่งการปลดปล่อย ที่ดังกึกก้องไปทั่ว แน่นอนว่าการเปิดเผยนี้ทำเอาแฟนๆเสียงแตกกันระนาวเลยใช่ไหมครับ หลายคนรู้สึกว่ามันหักมุมเกินไปหรือเปล่า ทำลายสถานะมวยรองของ Luffy ทำให้เขากลายเป็นผู้ถูกเลือกที่มีพลังระดับเทพเจ้ามาตั้งแต่แรก แทนที่จะเป็นเด็กหนุ่มสุดสร้างสรรค์ที่ปั้นผลปีศาจกากๆให้กลายเป็นพลังสุดแกร่ง แต่มองในอีกมุมหนึ่ง ก็ได้เชื่อมโยง Luffy เข้ากับตำนานนักรบแห่งการปลดปล่อย และบุคคลในประวัติศาสตร์อย่างจอยบอย โดยตรง พลิกโฉมการเดินทางของเขาจากการตามหาอิสรภาพส่วนตัว ไปสู่บทบาทแห่งโชคชะตา ที่จะนำพาความสุข และการปลดปล่อยมาสู่โลกใบนี้ พลังของเกียร์ 5 คือ สิ่งที่เรียกว่าพลังที่ไร้สาระที่สุดในโลกครับ ขีดจำกัดเพียงอย่างเดียวของ Luffy คือ จินตนาการของเขาเอง มันคือพลังแห่งการ์ตูนที่หลุดโลกแบบสุดๆ ทำให้เขาสามารถทำในสิ่งที่ท้าทายกฎฟิสิกส์ได้อย่างน่าขัน เขาวิ่งบนอากาศได้ ทำให้พื้นดินเด้งดึงเป็นแทรมโพลีน หรือแม้กระทั่งส่งต่อคุณสมบัติยางของเขาไปให้ศัตรูได้ ดังที่เราเห็นตอนที่เขาเปลี่ยนไคโดให้กลายเป็นเชือกกระโดด หรือทำให้ตาของจักรพรรดิหล่นออกมาเป็นลูกปิงปอง นี่คือพลังที่ก้าวข้ามการตื่นของผลปีศาจสายพารามีเซีย ที่เราเคยเห็นมาทั้งหมดไปอีกระดับ แต่พลังระดับพระเจ้าก็ย่อมมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายที่สาหัสยิ่งกว่า เกียร์ 5 สูบฉีดพลังงานในระดับที่บ้าคลั่ง หลังจากยกเลิกการใช้งาน Luffy จะเหี่ยวแห้งกลายเป็นเหมือนคนแก่ชรา บ่งบอกว่ามันกำลังเผาผลาญพลังชีวิตของเขาโดยตรง ซึ่งรุนแรงกว่าการเสียฮาคิของเกียร์ 4 คนละเรื่องเลย และแม้ว่าเขาจะสามารถรีหัวใจตัวเอง ให้กลับมาเต้นด้วยเสียงกลองแห่งการปลดปล่อยได้ แต่นั่นก็คือการเดิมพันด้วยอายุขัยของตัวเอง เป็นการกระทำที่สิ้นหวังและเสี่ยงตายแบบสุดๆ นอกจากนี้ผลเสียอีกอย่างที่น่ากังวลคือ การเปลี่ยนแปลงทางสภาพจิตใจครับ ในร่างนี้ Luffy จะกลายเป็นคนร่าเริงเกินเหตุ หัวเราะไม่หยุด และต่อสู้อย่างสนุกสนานราวกับเป็นเรื่องเล่นๆ ซึ่งแม้ว่ามันจะปลดปล่อยจินตนาการของเขาให้ไร้ขีดจำกัด แต่มันก็อาจเป็นจุดอ่อนทางยุทธวิธีที่ร้ายแรงได้เช่นกัน เพราะมันอาจทำให้เขาประมาทหรือเล่นกับศัตรู ในสถานการณ์ที่ต้องการการตัดสินใจที่เด็ดขาดและเฉียบคม นี่คือความเสี่ยงของการตื่นของผลโซออน ที่เจตจำนงของผลปีศาจอาจเข้าครอบงำผู้ใช้ได้นั่นเอง ทีนี้คำถามสำคัญคือ เมื่อมีเกียร์ 5 ที่เทพขนาดนี้แล้วเกียร์ 4 จะตกกระป๋องไปเลยหรือเปล่า คำตอบคือไม่เลยครับ แต่มันเปลี่ยนบทบาทไป ลองนึกภาพคลังอาวุธของ Luffy ดูนะครับ เกียร์ 4 ก็เปรียบเสมือนมีดผ่าตัดของศัลยแพทย์ มันถูกออกแบบมา เพื่อสถานการณ์เฉพาะทาง เมื่อต้องเจอกับศัตรูที่มีจุดแข็งชัดเจน แต่ยังไม่ถึงขั้นต้องใช้พลังระดับเปลี่ยนแปลงความจริง การใช้สเนคแมนเพื่อสู้กับความเร็ว หรือบาวแมนเพื่อทะลวงการป้องกัน ยังคงเป็นตัวเลือกที่มีประสิทธิภาพและประหยัดกว่ามาก ทั้งในแง่พลังกาย และสมาธิในการต่อสู้ ส่วนเกียร์ 5 น่ะเหรอ มันคือค้อนปอนยักษ์ที่เอาไว้ทุบกำแพงจักรวาล มันคือไพ่ตายใบสุดท้ายที่สงวนไว้สำหรับภัยคุกคามระดับจักรพรรดิหรือสูงกว่า ที่ไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยวิธีการทั่วไป จุดประสงค์ของมันคือการทำลายกฎเกณฑ์ของการต่อสู้ทิ้งไปเลย การใช้มันกับศัตรูระดับรองๆ ก็เหมือนการใช้ระเบิดนิวเคลียร์เพื่อฆ่าแมลงวันนั่นแหละครับ มันสิ้นเปลืองและเสี่ยงเกินความจำเป็น ท้ายที่สุดแล้วการถกเถียงระหว่างเกียร์ 4 และเกียร์ 5 ไม่ใช่เรื่องของอะไรดีกว่ากัน แต่มันคือเรื่องของอะไรเป็นตัวแทนของอะไร ในการเดินทางของ Luffy เกียร์ 4 คือบทสรุปของลูฟี่นักสู้ผู้มีไหวพริบ เป็นข้อพิสูจน์ถึงความพยายาม ความฉลาดและพลังที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยสองมือของตัวเอง มันคือพลังที่ผ่านการคำนวณและมุ่งเน้นผลลัพธ์ ในขณะที่เกียร์ 5 คือการสำแดงตัวตนของลูฟี่นักรบแห่งการปลดปล่อย การบรรลุซึ่งโชคชะตาและการปลดแอกธรรมชาติที่แท้จริงออกมา มันคือพลังแห่งความโกลาหล และอิสรภาพที่ไร้ขีดจำกัด และความแข็งแกร่งที่แท้จริงของชายที่จะเป็นราชาโจรสลัด ก็คือการที่เขาสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างนี้นั่นเองครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง ระหว่างพลังที่สร้างด้วยตัวเองของเกียร์ 4 กับพลังเทพเจ้าของเกียร์ 5 ชอบสไตล์ไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ